สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ หรือว่าเข้ามาติดตามประจำนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมแท้ยันเงานะครับ แท้ยันเงาเนี่ยจะเป็น นามปากกาของผมนะครับ ผมเป็นนักศิลปะโบราณวัตถุเนาะ คืออย่างนี้เพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆคนนะถามผมเข้ามาว่าเนี่ยผมมาทำงานอะไร ผมทำหลายอย่างเพื่อนๆทำหลายอย่างนะครับ ทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวผมก็เป็นมัคคุเทศก์ด้วยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมปัจจุบันเนี้ย ผมอยู่ตรงถนนเพชรเกษมนะครับ ปัจจุบันเนี้ยอยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ เส้นเนี้ยเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ ตำบลอ้อมใหญ่นะครับ ตรงที่เนี้ย วันนี้ผมมาพาเพื่อนๆมาดูร้านนี้เพื่อนๆเห็นปะ ขาหมูไทยเพชร เฮ้ยร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะเนี่ยเห็นปะดูป้ายดิ ตั้งแต่ผมเด็กๆนะเนี่ยร้านเนี้ยรู้ปะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสั่งข้าวขาหมูนะครับกลับบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง ทำคลิปตัดคลิปดูนะครับเดี๋ยวค่อยๆตัดคลิปไปเรื่อยๆเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปสั่งของนะครับ ผมจอดรถไว้หน้าร้าน ในร้านเขามีที่จอดรถเยอะนะ เขามีที่จอดรถด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ผมมาถ่ายนะครับ เรามาดูเมนูกันนะเพื่อนๆ เอากลับบ้านครับ เอาขาหมูไม่เอาหนัง ใส่ถุง
เป็นกลับใช่ไหมคะพี่เป็น80 120 170ค่ะ
ใช่ครับ เอา มีเท่าไหร่นะ
80 120 100จ้ะ
80พอ ไม่เอาหนังนะ
อย่างเดียวนะคะ
ครับ
80 บาทได้
80 บาท ครับ เห็นปะเพื่อนๆเมนู ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอก่อนใช่ไหม ไปเราเข้าไปต่อกันข้างในนะเพื่อนๆเมนูหลากหลายอ่ะ เห็นเมนูปะเมนูเยอะเนาะ ร้านก็ดีเพื่อนๆอันนี้ในห้องแอร์นะ อันนี้ในห้องแอร์นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีเป็น coffee ด้วยนะ ห้องแอร์ก็จะมีโซนนู้นด้วยนะ โซนด้านใน ด้านหนึ่งใช่ไหม อันนี้เราสั่งกลับบ้านนะเพื่อนๆเราสั่งกลับบ้าน เข้ามาดูภายในร้านครับ ร้านเพื่อนกันเนาะ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรทั้งนั้นนะ ดูหน่อยนะครับดูหน่อย อันนี้บินอยู่ที่80 บาทนะ ขอบคุณมากครับ ไปเพื่อนๆกลับ เอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆตัดคลิปไปทีละคลิปทีละคลิปเรื่อยๆนะ เป็นคลิปยาวหน่อย เพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะอันนี้จานที่2แล้วนะ อร่อยมากเลยอ่ะเพื่อนๆใครที่เข้ามาดูตอนกลางคืนนะต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นข้าว กล้องใช่ไหม ข้าวดำอ่ะ ครับอันนี้เครื่องเคียงเนาะอันนี้น้ำจิ้ม ข้าวขาหมูครับ ปกติที่บ้านผมอะเขาจะซื้อเป็นแบบ เป็นกับข้าวมานะครับ แล้วก็มากินด้วยกันที่บ้านนะครับ อร่อยเพื่อนๆผมแนะนำนะถ้ามานครปฐมนะอย่าลืมแวะร้านไทยเพชรนะเพื่อนๆไทยเพชรข้าวขาหมูตรงอ้อมใหญ่อะสุดยอดร้านเนี้ยครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆหิวก็อย่าลืมทานอะไรให้อร่อยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเริ่ม ทานจานที่2แล้วนะ ใครที่เข้ามาดูก็ขอให้พวกเพื่อนๆนะครับได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับเพราะว่าพรข้อนี้เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับในสากลโลกแห่งนี้แล้วก็ขอให้พวกเพื่อนๆนะครับเจริญยิ่งๆขึ้นไปทั้งในทางโลกนะครับ แล้วก็ขอให้พวกเพื่อนๆนะครับเจริญยิ่งขึ้นไปทั้งในทางธรรมเช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะครับ